อัปเดตงานต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับ วันนี้ก็ งานเดินหน้าไปเล็กน้อย นะครับ เพราะว่า ขึ้นชิ้นงานหลายชิ้นนะครับ ทั้งหมด 7 ชิ้นงานด้วยกัน นะครับ ก็จะเป็น มีดนะครับ 3 เล่มนะครับ แล้วก็ ขวานนะครับ มีดก็เริ่มแต่งฝักแล้วนะครับ สังเกตดู นะครับ เราจะมีรอยขีดอยู่ด้านบนสัน แล้วก็ทำให้ปลายเรียวนะครับ กกฝักตรงนี้จะใหญ่นะครับ ปลายฝักเรียว นะครับ ทั้งมีดเหน็บมีดแล่ นะครับ เราจะทำ แบบเดียวกัน นะครับ เพื่อไม่ให้มันหนาเทอะทะส่วนตรงกกนี้จะต้อง เนื้อไม้จะต้องให้หนากว่าปลอกคอนะครับ ให้หุ้มอยู่ปลอกคอเพราะบางครั้งเราอาจจะเอาปลอกคอเข้าไปไว้ข้างในด้วย นะครับ ส่วนด้ามนะครับ เราก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ เพียงแค่อัดกาวนะครับ ตัวนี้ต่อด้ามก็ยังไม่ได้ใส่ตะปูเกลียว นะครับ ต้องใส่ตะปูเกลียวด้วย นะครับ มีดเหน็บก็เหมือนกันนะครับ ด้ามอะไรเรายังไม่ได้ตกแต่ง นะครับ ยังดูเทอะทะอยู่ ใส่ อัดกาวลงไปแล้วนะครับ ใส่กาวอีพ็อกซี่นะครับ ส่วนขวานนะครับ ขวานตัวนี้ก็ คมตัดนะครับ คมตัดกับคมแหลม ตัวนี้คมตัด 5 นิ้ว นะครับ ด้ามก็จะออกมาอีกทรงหนึ่งนะครับ การใส่ขวานก็จะใส่หัวก่อนนะครับ เราจะแบ่งครึ่ง นะครับ ด้านหลังนะครับ ความหนาของไม้ นะครับ แล้วก็ค่อยๆปาด ซ้ายปาดขวานะครับ ให้ ตัวหัวขวานเข้าไปได้ นะครับ อย่าให้มันหลวมจนเกินไป นะครับ พอได้แล้วก็เราก็ ตอกลิ่มทีหลัง นะครับ อันนี้ไม้สาทรนะครับทำใหม่ก็จะสีประมาณนี้ นะครับ ถ้าเทียบกันกับไม้เก่านะครับ คือไม่ใช่ว่าไม้เก่านะ ไม้ที่อาผ่าออกมาหลายวันแล้ว นะครับ สีก็จะเข้มดำ นะครับ อันนี้ก็จะออกขาวๆนะครับ แต่ลายก็เห็นชัดเจนอยู่แต่สีจะต้องดำกว่านี้ นะครับ ไม่ใช่รอยแตกนะครับ เป็นรอย หินปูนในเนื้อไม้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของไม้สาทร ส่วนมากจะมี นะครับ ไม้คมแฝกก็ตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ วันนี้สำหรับด้ามนี้ ส่วนด้ามนี้ก็แต่งนะครับ แต่งด้ามแต่งกาด นะครับ ใส่ตะปูเกลียวนะครับ กันหลุดนะครับ ที่เราต่อท้ายไว้ นะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ มนชัยคมในฝักนะครับ ก็จะมีงานมาอัปเดตให้ชม